บอย-ปกรณ์หัวร้อนเลยเมื่อน้องวันใหม่อยากใส่ชุดนี้ ต้องบอกเลยว่าลูกสาวคนเล็กของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ซึ่งเป็นน้องของสามเฮีย หล่อระดับพระเอกบอย-ปกรณ์หน่องธนาและพาร์ทฉัตรบริรักษ์สำหรับน้องวันใหม่ ที่ตอนนี้มีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้ว และเผลอแป๊บเดียวก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วกำลังเข้าสู่วัยทีนเลยค่ะ เห็นได้จากภาพที่คุณแม่ลง ไอ จี หรือพวกพี่ๆลง ไอ จี อัปเดตพัฒนาการให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเฮียบอย ได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ ยืนถือชุดว่ายน้ำทูพีซสีม่วง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่านางส่งมาบอกในกลุ่มว่านางผอมเจอกัน แฮชแท็กเจอกรรไกรฆ่าก่อนนะโว้ย จะตัดให้ยับเบย ชับชับชับแฮชแท็กอีก สามพัน ปีค่อยมาขอใหม่ แฮชแท็ก มาย ดับเบิลยู เอ็ม งานนี้ดูออกเลยนะคะว่าเฮียบอยเนี่ยห่วงน้องสาวคนนี้จริงๆค่ะ ขอขอบคุณภาพบอย-ปกรณ์น้องวันใหม่ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ